โดดไปเฮือนนั่นเฮือนนี่อยู่หลายหลังนะคะ เห็นหลังใดแดงแดงแน่ว่างๆเนี่ยก็ไปโดดด้อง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 ใส่ไว้ให้เนาะนะคะ ดันดันดันไว้เนาะนะคะ 2-3 นาทีดันใส่ไว้ดันใส่ไว้ซอยซอยดันไว้ให้ดันสติกเกอร์ไว้ให้เนาะนะคะ เพื่อให้เกิดเวลา ก็ดันไว้ซะก่อนดีกว่าบ่ซอยกันเนาะนะคะ เพราะว่าเรานอนเดึกเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้อง 12 ท่านที่ยังอยู่ด้วยนะคะ อีกสักประมาณ9 นาทีนะคะแม่หอมก็จะลงไลฟ์เนาะนะคะ เดี๋ยวถ้า ฝนฟ้าเป็นใจบ่ฮ้องบ่โฮโฮสังกา ลิ้นไปลิ้นมาซ้ำนี่พ่อได้ไปหากันอยู่ดอกเนาะแม่สาวลินเนาะนะคะ ถ้าไม่เข้าหน้าบ้านก็เข้าหลังบ้านคือเก่าเด้อนะคะ หลังๆมาเหมือนจะปวดตา ก็เลยพยายามเข้าหลังบ้านมากกว่านะคะ ก็ไลฟ์บ้างนิดหน่อยๆนะคะ ไลฟ์รอบละ 20 นาทีประมาณนั้นนะคะ เมื่อเช้าก็ว่าสิเอา 20 อยู่ แต่ว่าพี่น้องเขามาซอยจนฮอด 30 เลยๆฮอด 32 นะคะก็มีผู้ใดทยอยมาเรื่อยๆอยู่ ก็เลยยาวต่อเนาะนะคะ หลานข้างๆบ้านไห้นะบ่ได้ไปโรงเรียนที่ใดบุไห้กากๆย่านเข้ากล้องแต่ว่าบ่เข้าดอกมันอยู่ไกลๆเติบอยู่เนาะนะคะ มันอยู่เฮือนพุ่นละมันบังไว้อยู่นะคะ นี่ก็ ขอบคุณพี่น้องเนาะนะคะยายไอ้ข้อยตัดต้นกล้วยสองต้นนั่นน่ะไปงัวเจ้าควายเจ้ารถนั่น ต้นกล้วยอยู่หลังบ้านกล้วยข่อยก็ตัดต้นนึงอยู่นี่ต้นนึง ใบมันการกิ่งมันกินบ่ สับใส่ล้อนำแน่ยามเอาหญ้าไปว่าเสียดายมัน ไปให้วัวให้ควายแล้วกินอยู่เป็นใบกล้วย มันโคนมันโคนยายมันโคน มันโคนแล้วเขาก็เลยตัดออกเลย อันนี้เขาก็ตัดได้อันนี้บ่เหลี่ยมก็บ่ทันลบ น้องสาวแม่เพิ่นนั่งอยู่ข้างๆบ้านเนาะนะคะ ตอนนึงอะไรคือล้อว่าซั่นสายฝนสวัสดีจ้า สายฝนเย็นฉ่ำหัวใจบวกๆมา สายฝนแล้วก็พี่หนึ่งกันยา อะไรคือล้อว่าซั่นบุ้ยเจ้าอย่าสิเป็นก้าวฟ้าวเพิงเด้อเจ้าเด้อโพดโพบักโม่บักแตงเด้อท่าทางเด้อเจ้าเด้อตะหนึ่งตะหนึ่ง ตะหนึ่งกะเป็นอีกหนึ่งท่านเนาะที่หาเหรียญอยู่กับแม่สาววรินทร์เนาะนะคะ พี่น้อง น้องสายฝนก็คือ หาเวลาเนาะนะคะ เวลารอบดึกๆผู้ใดยังหอมเห็นผู้ใดยังแดงแดงแดงอยู่ก็เข้าไปจิ้มให้เนาะนะคะ ไปกดไปเลิฟไปไล่ให้เนาะนะคะ ไปเพิ่มกำลังใจให้กันเนาะนะคะ ผู้ใดหูเมื่อรอบดึกเข้าห้องน้ำก็ไปตอดไปป้องแป้งป้องแป้งให้กันแน่เนาะพี่น้องที่โตนกันเนาะนะคะคือพ่อเจ้าของบ่ได้รับได้นอน สายฝนพี่หนึ่งนี้น่าจะเป็นพ่อหนึ่งแล้วนะจ๊ะ คุณอามาพรรับหนึ่งค่ะน้องข้าวหอม <coughs> ฝากเลิฟไปเด้อพี่น้องนะคะผู้ใดเข้ามาฝากกดเลิฟกดไลค์กดรักให้กันเด้อพี่น้องนะคะ ฝากไลค์กดแชร์ฝากไลค์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณ 11 ท่านนะคะ เอาแม่จีไล่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายหอมสิได้โดดไปหาเราเพราะว่ายายหอมเป็นหนี้แล้วไหวหลายมือแล้วเนาะนะคะก็ค่อยๆไปทีละคนละคนเนาะนะคะ เราจะเริ่มที่อีก6 นาทีเนาะนะคะ <coughs> อีก6 นาทีก็จะลงไลฟ์ขอบคุณมากมายเด้อนะคะ ลินดาลินดาว่าสั้นเพิ่นว่า <coughs> ตะหนึ่งเพิ่นว่า อันคุณอามาพรเป็นจั่งใด เปิดต้นไม้ใส่ลมบนผ่านแล้วแม่นบ่ ตอนนั้นยายข้าวหอมลุกตี 3 ตี 4 คุณอามาพรก็จะเปิดต้นไม้พวกต้นหว่านมงคลเนาะ แม่นบ่ คุณอามาพร ลมบนก็จะแล่นตึ้ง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  เพิ่นก็จะบ่ปากเด้ ช่วงตี 4 นี่ล่ะ ข้าวหอมลุกนึ่งข้าวเนาะ ช่วงนั้นเนาะนะคะ มันก็ไปเข้าห้องน้ำ นั่นล่ะ เวลาของเฮาไปหนักไปเบาของเฮาล่ะ ตี 4 เนาะ อย่าลงไลฟ์ฮอดมื้อแลงเลยว่าซั่น แม่สาวรินทร์ว่า ปุ๋ย ปุ๋ย ว่าซั่น เพิ่นว่า <coughs> ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกท่าน สวัสดีจ้า พี่อมาพร จากน้องสายฝนเนาะ น้องสายฝนนี่ก็จะเป็นรุ่นน้องนะคะ อายุเพิ่น 20 กว่าปีเนาะนะคะ กำลังฝึกไลฟ์ฝึกต่างๆนะคะ แล้วก็ฝึกเข้ามาในไลฟ์ของพี่ๆ ไลฟ์ของแม่ๆ เด้อ ฝากเนื้อฝากตัวไว้นำเพิ่นเด้อนะคะ น้องสายฝนเนาะนะคะ เข้าไปในไลฟ์ในหยังแล้วก็ไปเรื่อยๆ นั่นละน้องเนาะนะคะ พยายามไปเรื่อยๆ เข้าไปทักทาย แล้วก็ไปคอมเมนต์ในหลังบ้านเนาะนะคะ ตอนนี้ยายหอมก็พยายามที่จะเอาหลังคาเพิ่มเนาะนะคะ ไปหน้าไลฟ์ แล้วก็บางทีก็เข้าไปคลิปสั้นของเพื่อนเพื่อนใหม่บ้างเนาะนะคะ เพื่อจะเพิ่มหลังคาบ้างนะคะ เขาสิได้เข้ามาเบิ่งซอยเฮาบ้าง เฮาก็เบิ่งเขาเจ้าบ้างเนาะนะคะ สลับกัน คลิปสั้นเราจะได้เกิดคนดูบ้างเนาะ บางทีเราก็อยากได้สัก 10 ไลค์ขึ้นไป 20 ไลค์ประมาณนี้เนาะ ก็ได้อยู่ 10 ไลค์อยู่เนาะ ประมาณนั้นนะคะ บางเลขก็บ่ถึง 10 เนาะ 10 กว่า 20 เนาะ นักๆ น้อยๆ นักหนาละสิได้ 30 เนาะนะคะ มันก็ยากอยู่เด้ คนสิกดไลค์ให้เฮาเนาะ ถ้าเฮาบ่ไปไลค์ให้เขาเนาะ เฮาก็แลกเปลี่ยน